สวัสดีนะครับวันนี้เองก็พบศิษยาภิบาลในวันพฤหัสที่ 7 นะครับกรกฎาคม พระธรรม1ซามูเอลบทที่ 16 ข้อ 1 ถึงข้อ 22 เป็นเหตุการณ์ที่หลังจากที่พระเจ้าได้ปลด นะครับ ซาอูลแล้วในบทที่ 15แล้วซาอูลก็ยัง ทำงานจนกระทั่งต่อไปนะครับแต่ว่า เขาเองแม้ว่าถูกปลดแล้ว หลายครั้งนะครับพระเจ้าปลดเราแล้วหรือเราหลุดจากทางของพระเจ้า จาก ทางของคริสเตียนแล้วจากการเป็นคริสเตียนแล้วแต่เรายัง acting ยังกระทำเหมือนอย่างที่เป็นคริสเตียนอีกก็เป็นไปได้เหมือนกัน วันนี้ พระคัมภีร์ได้บอกกับพวกเรา ถึง แผนการของพระเจ้าในขั้นตอนต่อไปคือพระองค์ได้ทรง แต่งตั้งกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้น หัวข้อวันนี้ก็คือกษัตริย์องค์ใหม่สำหรับเรา นะครับสำหรับเราก็คือพระเจ้า เพื่อที่จะ ทำไมครับเป็นตัวแทนรับใช้ ปกครองอิสราเอลประชากรของพระเจ้ากษัตริย์องค์แรกมนุษย์ ปรารถนาที่จะทำไมครับ ที่จะได้และพระเจ้าอนุญาตแต่สำหรับองค์ที่สองนี้เป็นองค์ที่พระเจ้าเลือก และพระเจ้าเป็นคนแต่งตั้ง นะครับ 100% ข้อที่1นะครับบอกกับพวกเราชัดเจนว่าเราได้ปลดเขาจากการเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลแล้วเขาถูกปลดแล้วตั้งแต่ เขาได้ทำผิดในครั้งที่สอง ในเหตุการณ์เมื่อวานที่เราเฝ้าเดี่ยว นั้น กษัตริย์องค์ใหม่ที่ชื่อดาวิดนั้น ให้ข้อคิดกับพวกเรา3ประการ ข้อคิดประการที่1นะครับทรงเลือกดาวิด ประการที่2ทรงเจิมดาวิด3ทรงตระเตรียมดาวิด ประการที่1ครับให้เราเลือกดาวิดนะครับอยู่ในข้อที่1กับข้อที่6ในข้อที่12นะครับใน 1.1 คือทรงเลือกเอง อันนี้ได้บอกให้กับเราชัดเจนในข้อที่1ว่าเราเลือกกษัตริย์องค์หนึ่งสำหรับเราแล้วเมื่อกี้ที่ผมพูดไป ซาอูลเป็นเหมือนภาพตัวแทนของมนุษย์ที่เลือกเพราะเขาอยากจะได้ นะพระเจ้าจึงอนุญาตแต่สำหรับดาวิดเป็นคนที่พระเจ้าเลือกเราจะเห็นชีวิตแตกต่างกันระหว่างสิ่งที่พระเจ้าเลือก คนที่พระเจ้าเลือกกับมนุษย์เลือก นะครับที่เชื่อฟัง นะครับเพราะฉะนั้นเราขึ้นมาอยู่ในตำแหน่ง นะครับใดที่เราทำงาน ที่เรารับใช้นะครับให้เราตระหนักอยู่เสมอว่า พระเจ้าเนี่ยเป็นคนเลือกเรา พระเจ้าแต่งตั้งเรา พระเจ้าเป็นคนทำไมครับ เป็นคน สรรเราไว้ นะครับ ไม่ใช่มนุษย์แม้ว่ามนุษย์บางครั้งทำพระเจ้าทำผ่านทางผู้รับใช้หรือผ่านทางผู้นำก็ตาม 1.2 ทรงพิจารณาคุณสมบัติภายใน ข้อที่ 7 มนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอกแต่พระเจ้าทอดพระเนตรจิตใจนี่เป็นคำพูดที่พระเจ้าพูดกับผู้รับใช้ซามูเอลแม้กระทั่งซามูเอลก็อาจจะผิดพลาด พอซามูเอลเห็นเอลีอับซึ่งเป็นพี่ชายคนโตสูงใหญ่รูปร่าง นะครับแต่ว่าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าไม่ได้ดูที่รูปร่าง แต่พระเจ้าทอดพระเนตรที่ใจข้างในคุณสมบัติที่พระเจ้าเลือก พระเจ้าดูที่จิตใจดูที่ชีวิตดูที่ความเชื่อความรัก ของดาวิดที่มีต่อ ใช่ไหมครับ ต่อพระเจ้า นะครับ เพราะฉะนั้น แต่ว่ามนุษย์ผิดพลาดมนุษย์มักจะมองที่ภายนอกและเป็นบทเรียนที่ดีที่เราเตือนพวกเราอยู่เสมอว่าเราจะตัดสินใจเรื่องใดนะผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะตัดสินใจเรื่องสิ่งใด เราเองอย่าดูที่เหตุการณ์สถานการณ์ภายนอก อาจจะทำให้เราผิดพลาดได้ แต่เราเองจะต้อง ทำไมครับ อธิษฐานทูลถามพระเจ้าขอการทรงนำแม้กระทั่ง ผู้รับใช้อย่างซามูเอลก็ยังผิดพลาด นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งข้อคิดที่เราได้เรียนรู้ในที่นี้ คนที่จะเป็นผู้ที่พระเจ้าใช้ ไม่ใช่ มีคุณสมบัติเพียงแต่ ภายนอกการศึกษาความรู้ความสามารถรูปร่าง วาทศิลป์การพูดนะครับ แต่ว่า พระเจ้าดูที่ใจความเชื่อ ความรัก นะครับ ของเราต่างหาก2ครับ ทรงเจิมดาวิดในข้อที่12 13จงลุกขึ้นเจิมเขาเพราะเป็นคนนี้ การเจิมนั้น การแต่งตั้งจากมนุษย์นั้น การสวมมงกุฎ นะไม่เป็นพิธีที่มนุษย์แต่สำหรับพระเจ้า มีตำแหน่งของปุโรหิตตำแหน่งของกษัตริย์เขาจะมีการเจิมด้วยน้ำมันการเจิมด้วยน้ำมันเป็นเสมือนการแยก ออกหรือการชำระให้บริสุทธิ์ เพื่อสำหรับ พระเจ้าจะใช้ นะครับเพราะฉะนั้น การเจิมหมายถึงการที่พระเจ้าแต่งตั้ง ไม่ใช่มนุษย์ แล้วผลของการเจิมนั้นเองถ้าเราอ่านต่อไป พระวิญญาณของพระเจ้าก็เสด็จลงมาทำไมครับอยู่เหนือ กษัตริย์ดาวิด การเจิม นั้น นอกจากการแยกเราแต่งตั้งเราจากพระเจ้าแล้วเพื่อรับใช้ จะนำมาถึงการ ทรงสถิตอยู่ด้วยของพระวิญญาณการเติมเต็ม ด้วยฤทธิ์เดชเพราะฉะนั้นการรับใช้พระเจ้านั้นเราไม่ได้รับใช้ด้วยกำลังของเรา แต่เรารับใช้ด้วย ปัญญาด้วยกำลังที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้อคิดประการที่3ครับ ทรงตระเตรียมดาวิดนะครับ ตอนนั้นดาวิดเนี่ยอายุยังน้อยมากทีเดียวเราไม่รู้อายุเท่าไหร่คงประมาณ10กว่าขวบ เป็นลูกคนเล็กที่สุด นะครับถ้าข้อที่14ถึง23จะบอกถึง พระเจ้าในขบวนการการตระเตรียม นะครับใน 3.1 เป็นคน รับใช้รับราชการ เริ่มเข้าไป นะครับฝึกฝน นะครับ รับใช้ก่อนไม่มีใครนะครับที่จะรับใช้พระเจ้าทำได้ทีเดียวดีพร้อมครบถ้วนบริบูรณ์แต่มาจากการที่ต้องมีการ ทำไมครับ ฝึกฝนตระเตรียมเรียนรู้และนั่นเป็นโอกาสที่เขารับราชการอยู่กับซาอูลเขาได้เรียนรู้วิธีการดาวิด ว่าการจะบริหารจัดการ การปกครอง โดยตรงจากกษัตริย์ องค์แรกคือซาอูล เพราะฉะนั้นชีวิตของพวกเรานะครับ เราเองจำเป็นที่จะต้องมีการตระเตรียมจากพระเจ้า เมื่อเราเอง หรือก่อนที่เราเอง นะจะรับใช้ถ้าเรา อยากและปรารถนาที่จะรับใช้พระเจ้าอย่างดีและมีประสิทธิภาพ 3.2 ครับ เมื่อเขาอยู่แล้วเขาเป็นที่รักเป็นที่ไว้ใจและเป็นที่โปรดปรานของผู้ที่คอยเทรนเขาก็คือกษัตริย์ นะครับ ทั้งนี้เพราะว่าพระเจ้าอยู่กับดาวิด ไว้ใจถึงขนาดให้ถือเครื่องอาวุธ นะครับแสดงว่าต้องไว้ใจมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่กับใครเราทำงานที่ไหน จำไว้นะครับอย่ามีการขัดแย้งหรืออย่าทำตัวให้คนอื่นให้เกิดการขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่เราควรที่จะทำตัวของเราให้ทุกคนรัก ทำตัวของเรา ให้เราเป็นที่ไว้วางใจและทำตัวของเราให้เรา เป็นที่โปรด นะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาของเราผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกที่ที่เราเองทำงานที่เราทำ หรือเราจะรับใช้ที่ใดที่โบสถ์ เราจะต้องทำตัวของเรา ให้เป็นที่รักเป็นที่ไว้วางใจที่เขาจะมอบหมาย และให้เป็นที่โปรด นะ การที่ทำอย่างนี้ได้นั่นคือเราต้องเชื่อฟังนั่นเองนะครับ 3.3 ครับเป็นพระพรแก่กษัตริย์ นะครับอยู่ในข้อที่23ซาอูลชุ่มชื่นขึ้นและหายดีและวิญญาณชั่วก็พรากจากพระองค์ไป เราดูสังเกตดู นะครับซาอูลนั้น ประสบปัญหา วิญญาณชั่วเข้ามาสิง รบกวนชีวิตของซาอูล แล้วดาวิดนั่นเอง ก็ช่วย ดิดพรินและทำให้ซาอูลมีความรู้สึกที่ดี ซาอูลถูกปลด เขาไม่เพียงแต่หลุดพ้นจาก ตำแหน่งกษัตริย์ นะครับ แต่ช่วงขบวนการของการปรับเปลี่ยนนั่นเอง เขายังทำงานอยู่แต่การทำงานอยู่ของเขาจริงๆเขาเพียงแต่ทำงานในหน้าที่แต่ในตำแหน่งในสายตาของพระเจ้าแล้ว เขาไม่ได้เป็นกษัตริย์แล้ว แต่พระเจ้ากำลังเตรียม ดาวิดที่จะเข้ามาในเวลาของพระองค์แทนที่ ซาอูลนั่นเอง ข้อคิดใคร่ครวญนะครับ ดีมากอย่ามองดูที่รูปร่างภายนอกหรือความสูงแห่งร่างกายของเขา ด้วยว่าเราไม่ยอมรับเขาเพราะพระเจ้าทอดพระเนตรไม่เหมือนกับมนุษย์ ที่ดูมนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอกแต่พระเจ้าทอดพระเนตรที่จิตใจ ให้เราดูคนอย่าดูที่ภายนอก แต่ให้เราดูคนดูที่ในใจ คนที่พระเจ้าใช้ไม่ใช่มีคุณสมบัติภายนอกเท่านั้น แต่ต้องมีคุณสมบัติภายในคือความเชื่อ ความรักของเขาที่มีต่อพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำพระวจนะของพระองค์